สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะสาระของฟรีในแบบนี้การของฟรีกี่ชิ้นไม่รู้ก็จำไม่ได้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เอามาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยอย่างแรกนะคะไปที่บูธไหนก็ได้มีทั้งหมดสี่ห้าบูธนี่แหละจะไม่ได้เหมือนกันเพราะความจะสั้นนะคะกดที่ตรงนั้นเลยระวังไว้ให้โย โอเคนะคะกดแล้วใช่ไหมนี้เราก็ไปหาของฟรีกันเลยค่ะ ไปแต่ตอนนี้นะคะเราต้อง ไปตรงข้างหลังโอ้ย เดี๋ยวเราขึ้นมาข้างบนนี้เพื่อมารับตาเลยซะก่อนนี่อันนี้เลยอันนี้ต้องขึ้นมารับอันนี้ก่อน ไม่รู้จะขึ้นมารับทำไมแต่อยากได้นะทุกคนโอเค มาเลย โอ้ยจะลงไม่ได้นะทุกคน แป๊บนึงลงก่อนโอเคเรียบร้อย ทีนี้นะคะเราก็อยู่ชิดๆตรงนี้เลยนะอ่าตรงนี้ไม่มีนี่ก็จะไม่ค่อยได้เหมือนกันนะคะเดียนก็เริ่มลืมๆนิดนึงนะ มา เดี๋ยวเราไปดูนี่อยู่ฝั่งนี้ต่างหากโว้ย กดเลยนะกดค้างเอาไว้ กดค้างเอาไว้เลยทุกคน พอกดเสร็จแล้วอ่ะก็เดินต่อ อ่ะแค่นี้ อ่ะค่อยๆปีนขึ้นมาวันนี้อ่ะไม่เจอ ก็จะงงๆนิดนึงนะทุกคน เป็นการสอนที่ชิวๆค่ะ อ่าอยู่บนนี้ต่างหากอยู่ใกล้ๆตรงที่มี ทีวีอ่ะ จอมอนิเตอร์อะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ กดไปก็จะสลายหายไปกับ ขนนก ก็ค่อยๆปีนขึ้นมาตรงนี้ ปีนยากจัง ปีนยาก ปีนยากนะท่านผู้ชมแป๊บนึง โอเคเสร็จแล้ว ก็มันจะอยู่ตรงนั้นนะเออดำๆนั้น ปีนให้ถึงก็พอนะคะใครปีนไม่ถึงคิดว่าจะจะไม่สำเร็จมันก็สำเร็จเหมือนกัน อ่านี่ พยายามปีนให้ได้ ปีนไป แต่ทางนี้ก็ขอไม่ปีนดีกว่านะทุกคนปีนไม่เป็น ปีนไม่เป็นจ้าประเด็นอ่ะ ตก ตกจ้า ไปเดี๋ยวไปเรื่องต่อไปกันดีกว่า ไป ไปกัน เราก็ต้องเดินมาทางทางนี้นะคะทุกคน เจอกับนี่ นี่กดไปเลยอยู่ข้างเจ้าหมูน้อย จอเจ้าหมูน้อย ก็ตรงนั้นนะคะจะมีบ้านอยู่ แล้วก็ไปหลังบ้านหลังบ้านไปทำไมเอาก็มาเอาของไงจีไปหลังบ้านจริงนะเว้ยหลังบ้านในเกมพอ โอเค นี่กดไปเลย น่าจะเป็นตุ๊กตาเนี่ย ตุ๊กตาป๊อปคอร์นมั้งไม่รู้เหมือนกัน ไปต่อดีกว่านั่นคือเลยเวลานับทีหลัง นับทีหลังก็จะระเบิดอ้า ไปต่อดีกว่านะคะทุกคน อาจจะบ้าๆนิดนึงช่วงนี้อ่ะแล้วก็กดตรงนี้ไปเลยกดไป กดไปทำไมก็ไม่รู้อะ มาแล้วก็มาหลังเสาตรงนี้ เจอกับตรงนี้อีกนะ กดไปเลย นี่เราก็จะได้ครบหมดแล้วนะทุกอย่าง นี่ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยตอนนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย บาย